โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ กลับมากับ การคราฟหมวกอีกครั้งนะครับ วันนี้ คราฟได้ใช้หมวกสองใบนะฮะ ผมได้แลกมาแล้วแหละ หลายใบอยู่เนี่ย เนี่ยใบกากากอ่ะ อ่า เนี่ย โอเคครับ จะได้สักกี่ใบก็ คราฟแล้วดูๆเอานะฮะ โอเคครับ ใบแรกของวันนี้ครับผม ออกมาเป็น ใบที่สองครับ ออกมาเป็น มันดีปะวะ ไหนลองใส่ดิ ก็โอนะ เมดิกอะเดี๋ยวครับเสร็จแล้วลองใส่ให้ดูทีละใบแล้วแล้วกัน เฮ้ย ใช้ได้อยู่ น่ารักอยู่ ครับใบที่สามของวันนี้ครับผม ชุดเมดิกครับ ทักอะไรนักหนาวะ ใบที่สี่ครับ เฮ้ย โอเคเลยเนี่ย ผมมีสีขาวแล้วไง โอเค โอเค ใบต่อไป ใบที่เท่าไหร่แล้ววะ ใบที่ห้า อืม ใบที่ห้าครับ หนวดเมดิก นี่มันจะเอาให้ครบชุดเลยเหรอเนี่ยเมดิกอ่ะ โอเค ไม่ให้ครบชุดเลย ใบที่หกหรือเปล่าวะ สี่เก้าแมน มีแล้ว ใบที่เจ็ด อะไรวะน่ะ เหี้ยติดตรงคอเนี่ยนะ ยังเอามาแต่เมดิกนะเนี่ยรู้สึก ใบที่อะไรก็ไม่รู้อะ มา มีแล้วนี่ มีแล้ว ออกมา โซเบอร์สตันแมน กูเนี่ยสตันไอ้เหี้ย เดี๋ยว รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวหา หมวกกากมาครับเล่นแล้วกัน นี่ บีบอย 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 น่ารักชิบหายเลย แล้วก็ อืม นี่แล้วกันแล้วก็ อีกใบสุดท้ายแล้วใบนี้ใบสุดท้ายแล้ว นี่ไง ซีคักเกิลโอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอ จบกันแค่นี้นะครับ มีเรื่องได้ไข้หวัดไวรัสแหม่ไม่ คนทักมาด้วย รู้สึกจะเป็น แฟนคลับสำหรับวันนี้ครับได้ก็ เดี๋ยวมาเลี้ยงให้ดูดิว่ามัน สภาพมันเป็นยังไง เนี่ยนะครับครับได้ แม่ง ไม่อยากจะคราฟแล้วเนี่ยชิบหาย ของจนเลยยังไม่ได้เติมเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เติมแล้วมีแต่ขายขายทิ้งอย่างเดียว โอเคครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะสำหรับคนที่ดูจบก็ ขอบคุณมากๆครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับผม